ครับวันนี้ทางโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลดงเย็นนะครับ มาร่วมทำความสะอาดอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรดงเย็น ขอบคุณผู้อำนวยการสุรังรักเพชรช่วย ครับแล้วก็คณะครูโรงเรียนบุคลากร ที่นำนักเรียนมา ร่วมทำความสะอาดที่สถานีตำรวจภูธรดงเย็นนะครับ วันนี้วันที่ 27 ตุลาคม 2563 ครับ เด็กๆนะครับน่ารักจริงๆช่วยกันช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับวันนี้ท่านพันตำรวจโทภูนาสุขรมครับก็
ชั่วโมงเดียว ผู้หมวดขอ 2 ชั่วโมงหน่อยนะครับเพราะว่าเด็กกำลังขยันใบไม้ต้อง
กำลังเดินทางครับ
แม่เพราะว่านักเรียนออกมาพื้นที่เนี่ยเพราะว่าแต่นักเรียนคู่กับมีความสุขกัน
ชอบไหมเด็กๆเอาเบิดมือ
อันนี้เรียนรู้นอกสถานที่เรียนรู้จริง
ครับเด็กๆเด็กๆ น่ารักนะครับวันนี้ นะครับพอดีทางโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลดงเย็น นะครับมาร่วมกิจกรรม ทำความสะอาดนะครับ
โอ้ถ่ายภาพกับให้ครูถือไม้กวาด
คุณครูวิรวัฒน์บรรจงกำลังทำความสะอาดครับโอ้โหขยันจริงๆ
ช่วยกันครับนักเรียน
พร้อมกับเด็กๆนะครับ
ให้สะอาดนะครับวันนี้นะครับเรามาทำกิจสาธารณะนะครับนักเรียน
นี่เป็นกิจกรรมนอกสถานศึกษา
อยู่ศรีสะเกษน่ะ
กวาดให้สะอาดเลยครับคุณบิ๊ก
สอนมัธยมแล้วอ่ะให้เอาเด็กเอาไม้กวาดมา
กวาดดีๆลูกกวาดดีๆเอามือจับก็ได้นะครับนักเรียนเอามือโกยก็ได้นะครับ
เด็กเอาไม้กวาดมาคนแบบว่า พี่หัวไปแล้ว
มาคุณบิ๊กเร็วเอามือโกยก็ได้บิ๊กเอามือโกย เอามือโกยก็ได้สะอาดดีนะครับ
จับได้ลูกใบไม้โมโกสโปก
จับได้ครับจับได้เอามือโกยครับเอามือโกยเอาเลย เอาที่โกยมาลูกที่โกยมาเลย
ใบไม้แห้ง
อ่า
อาจารย์ครับพูดอะไรสักอย่างจุดมุ่งหมายในการมาวันนี้หน่อยครับ
ครับนี่คือนะครับเป็นชุมนุมกิจกรรมลูกเสือนะครับเนตรนารีของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลดงเย็นนะครับวันนี้นะครับ เรามาทำกิจกรรมสาธารณะนะครับก็คือพานักเรียนโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลดงเย็นระดับชั้นป
ครับผม
.4 5 6 นะครับ
ครับ
มาทำความสะอาดบริเวณสภ.ดงเย็นนะครับ
ครับ
นี่คือเป็นกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์นะครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ว่างมาสิ
ครับเด็กๆโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลดงเย็นทำความสะอาด มีแต่คนน่ารักจังเลยโอ้โห นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับที่ หลังสถานีตำรวจภูธรดงเย็น เด็กๆอยู่ป.ไหนลูกป.4 เนาะโรงเรียนอะไรครับ ใครเป็นผู้อำนวยการเนาะ
ผอ.สุราพัฒน์เพชรช่วย
โอ้โหวันนี้ใครพานำมาทำมา อ๋อเก่งมากลูกเก่งเลยอ้าวทำความสะอาดเลย นี่อยู่หลังสถานีตำรวจภูธรดงเย็นครับเด็กๆกำลังทำความสะอาด สวัสดีครับสวัสดีครับ พวกเรากวาดให้ไปข้างหลังเลยนะกวาดไปข้างนอกเลยกวาดไปแบบนี้ไปออกเส้นหลังไปเลย อ้าว กวาดไปหลุด ให้หลุดถนนไปเลย อันนี้โรงเรียนอนุบาลเทศบาลดงเย็นครับเด็กๆน่ารักจังเลย กำลังทำความสะอาด กวาดเลยครับกวาดเลยครับกวาดเลย เด็กดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห นักเรียนน่ารักแล้วก็มีวินัยด้วยกับความเคารพ กวาดไปลูกกวาดไปเลยกวาดลงไปเลยกวาดไปเลยกวาดไปถนนไปเลย เห็นไหมครับนี่คือบรรยากาศ สดๆเลยนะครับที่ เด็กๆมาทำความสะอาดนะครับ เป็นกิจกรรมดีๆที่เด็กได้มาเรียนรู้นอกสถานที่ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับคณะครูจากโรงเรียนอนุบาลเทศบาลดงเย็นนะครับมาช่วยพัฒนาโรงเรียนพัฒนาโรงพักนะครับสถานีตำรวจภูธรดงเย็น มีคณะครู นะครับนำนักเรียนมา อ้าวทักทายท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ จากโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลดงเย็นค่ะ วันนี้ทางโรงเรียนเรามีความยินดีอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาบำเพ็ญประโยชน์ ในคาบกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีและเอาคาบสุดท้ายมาเป็นชั่วโมงคาบแรก
ครับ
บำเพ็ญประโยชน์เพื่อสาธารณะค่ะ น้องๆ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กับปีที่ 5 ประมาณ 70 กว่าคนค่ะ ที่มาช่วยวันนี้ค่ะ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับมีคณะครูมาเยอะแยะเลยนะครับ วันนี้ทั้ง นักเรียนแล้วก็ครูด้วย อันนี้น่าจะเป็นครูต้อยนะครับ ครูต้อยสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
วันนี้มาทำบำเพ็ญประโยชน์นะคะ ที่สถานีตำรวจภูธรดงเย็นค่ะนำนักเรียนมาด้วยค่ะวันนี้มาบำเพ็ญประโยชน์กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีนะคะ
ครับผม
นักเรียนมีจิตสาธารณะนะคะบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมค่ะ
ครับผม
ในวันนี้ค่ะ
ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีหน่อยครับสวัสดีหน่อยครับ ครับผมครับผมตามสบายครับทำเลยครับทำเลยดีมากเลยลูก